สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพามาชม แปลงสาธิตปลูกโกโก้นะครับผมนะ จะมาชมกันเลยนะครับผมนะดูนะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ จะมี ถัง น้ำหยดนะครับผม ใส่ประกบกับ ตัวต้นโกโก้นะครับผมกำลังติดเลยนะกำลังงามๆกันเลยเนาะนะครับผม ชมเลยนะครับผมนะ ต้นนี้ก็งามสุดนะครับผมนะ เมื่อวานไม่ได้มาถ่ายนะครับพี่ชายเขา ขุด นะครับ งามๆกันเลยนะครับโกโก้นะครับ กำลังเริ่มโตเลยเนาะนะครับ ก็ที่ปลูกแทรกไปก็จะมีเนี่ยครับแคแดงนะครับผมกำลังโตเลยครับกำลังงามๆเลยเนาะ เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับ กำลังนิยมนะครับ สำหรับโกโก้นะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ในพื้นที่ประมาณ เกือบ10 ไร่นะครับผมนะสองฝั่งเลยนะครับผมนะ ต้นกำลังงามๆเลยเนาะนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมทั้งสองด้านนะครับผม นะครับ เมื่อวานเขาขุดมันกันนะครับไม่มาไม่ทันเนาะ ไปทำงานด้วยเนาะครับผมเนาะ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ก็เป็น ไร่ทดลองนะครับปลูกโกโก้นะครับผมนะ ลักษณะต้นอย่างที่เห็นนะครับผมนะ จะเป็นใบเล็กๆแบบนี้ครับถ้าโตแล้วก็จะเป็นไม้พุ่มเนาะ ลูก สวยๆกันเลยนะครับถ้าเริ่มสุก จะเขียวแล้วก็เหลืองนะครับผมนะ ด้วยธรรมชาติของเขานะครับผม งามๆกันเลยนะครับผมนะ เริ่มงามเลยนะครับผมนะ นี่ก็ปลูกมาได้หลายเดือนแล้วนะครับผม เริ่มโตนะครับ ปกติจะมองไม่เห็นต้นนะครับเพราะต้นมันคุมนะครับผมนะ นะครับในบริเวณที่เกือบ10 ไร่นะครับผมนะ นี่ก็กล้วยปลูกเรียง หลายรอบนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผมนะ ครับตอนนี้พี่ชายเปิดน้ำมาแล้วนะครับผมนะ ครับได้ยินเสียงไหมครับผมนะครับ น้ำเริ่มไหลนะครับผมนะ มาแล้วนะครับผมนะ น้ำออกมาตามท่อแล้วนะครับผมนะ เพื่อปล่อยให้น้ำหยด ต้นโกโก้นะครับผมนะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับผมนะ นะครับ ก่อนน้ำเริ่มมานะครับผมนะ ได้ยินเสียงน้ำวิ่งตามท่อเลยนะครับผมนะ กำลังถ่ายโกโก้อยู่ ตอนนี้งามๆเลยนะครับผมนะ ครับ ใบสมบูรณ์มากเลยนะครับผมนะ ครับเริ่มแตกยอดเริ่มโตกันเลยทีเดียวเนาะนะครับผมนะ ครับย้อนแสงนิดนึงนะครับผมนะครับ ทั้งไร่ทั้งสวนนะครับผมแปลงทดลองนะครับโกโก้นะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะ ต้นนี้งามๆเลยนะครับผม ดูนะครับ น่าจะต้นใหญ่สุดแล้วครับต้นนี้นะ แตกยอดแล้วนะครับผมนะ ทั้งแถวเลยนะครับผมงามๆนะครับแถวนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ต้นไผ่ก็เริ่มงามเนาะ ลองปลูกดู2ต้น3ต้นครับเดี๋ยวนะดูผิดหรือเปล่า อ๋อหลายต้นอยู่นะครับผมนะปลูกแทรกนะไผ่ คลิปนี้ก็จบพอดีนะครับทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ